ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
เออ เขาไปทุกคนจริงๆแต่เขาไม่ไป เขาไม่ไปแค่ห้องเดียว แอดมินน้องมาอีกเหรอโอ้ที่หายหมดแล้วเดี๋ยวน้องก็มาจนได้อะ อ๋อพี่ประสิทธิ์มาแล้วใช่ไหมใครไปตามฉันมาวะ เออ เอาเป็นว่าน้องเล่นสนุกแล้วกันนะครับก็เป็นเวแบบทุกคนก็คงใจจดใจจ่อแหละแต่เท่าที่ฟังแล้วเหมือนเหมือนประมาณว่า อ่า น้องน่าจะกลับแบบ private นะ ก็เดี๋ยวผมยังไงไม่รู้อ่ะจะติดต่อเพราะว่า มีหลายคนไปลบเล้าต้อมบอกว่าอยากให้ไปส่งน้องใช่ไหมแต่ตอนนี้พวกผมอ่ะ คือใครเป็นแอดมินน้องคนไหนน่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตให้เพื่อนผมมายื่นโนติสไปก่อนนะต่อไปเนี้ย จะไปไลฟ์สดรับใครจะไปไลฟ์สดส่งใครอ่ะ ใครเป็น เอ็ม วี เอ้ยใครเป็นแอดมินห้องน้องหรือประสานงานน้องของตัวเองได้นะครับรบกวนทิ้งชื่อไว้ให้พวกผมด้วยให้ต้อมด้วยผมจะต้องยื่นโนติสไปก่อนว่าน้องอนุญาตไหม เริ่มไม่ค่อยไว้ใจแล้วช่วงนี้ <laughs> เออแต่ไม่ได้เรียกเก็บอะไรหรอกแต่ขออนุญาตก่อนแค่นั้นเอง เออ ขอบคุณมากครับพี่ เออก็เดี๋ยวให้ต้อมติดต่อไปเพราะว่าต้อมเขาจะเป็นเวคนที่นำเสนอไลฟ์สดได้ที่สุดนะ ใช่ใช่พี่ต้องตั้งคำถามที่น้องอยากตอบนะครับนะครับ อ่า ถ้าถ้าอยากได้คำตอบของน้องพี่ต้องตั้งคำถามอย่าตั้งคำถามที่พี่อยากรู้นะพี่ต้องนั่งนึกอ่ะ ฉันจะถามยังไงวะ กับจะได้คำถามที่น้องอยากตอบอะ อะไรเงี้ย ห้องพักนะครับเดี๋ยวก็ระเบิดลงสักวันห้องเนี้ย ไม่ก็ถามง่ายๆแหละอย่างสมมุติว่า น้องจะกลับกี่วันน่ะ ก็อย่าไปถามอย่างนั้น ก็อย่าไปถามถ้าไปถามว่า คุณกลับจีนเนี่ย อีกนานไหมคุณจะมาอะไรเงี้ยถ้าน้องกลับรู้อยู่แล้วว่าน้องจะต้องกลับจีนใช่ไหม ก็ถามไปตรงๆเลย น้องบอกจะไปสองอาทิตย์ใช่ไหม ก็ถามไปตรงๆเลย วันที่ยี่สิบแปดคุณจะมาคูบอลไหมเนี่ยถามอย่างเงี้ย เออ อย่าไปถามว่าคุณกลับนานไหมยี่แปดมีไลฟ์ขายของรวมตะกร้าอาจจะมีไลฟ์ขายของรวมตะกร้าขุงขิงอาจจะมา เผื่อน้องคิดถึงขุงขิงคิดถึงชมพูไง เผื่อน้องอยากมาเล่นกับขุงขิงอยากมาเล่นกับชมพู เผื่อพี่จีน่ามาอย่างเงี้ยอยากมาเจอพี่จีน่า อืม อะไรเงี้ย เฮ้ยวาเลนไทน์อันนี้ วาเลนไทน์เนี่ยอันตรายจากใจนะอย่าเล่นเลย จากใจเลยอันนั้นแรงไป จริง ไอ้สิบสี่เนี่ยไม่กล้าเชียร์ใครกล้าเชียร์เล่นเลยนะให้ต้อมเล่นให้ยอดเล่น ไอ้วันที่สิบสี่เต้ยไม่เล่นนะ ให้ต้อมเล่นให้ยอดเล่น เต้ยไม่เล่น แรงเกิน เกินในสิ่งที่กูจะรับมือได้นะครับวันที่สิบสี่ขออนุญาตไม่เล่นนะ ใครใครไหวเล่นเลยนะห้องไหนกล้าเล่นเลย ห้องนี้ไม่เล่นนะฮะ <laughs> ห้องไหนกล้าเล่นเล่นเลยนะครับ ห้องนี้ไม่เล่น <laughs> ไม่หยอกก็เล่นเองใครไม่หยองเล่นเองเลยนะครับ อันตรายอันตราย ให้น้องเขาเล่นเองแต่ว่าเขากล้าเล่นอยู่เอาง่ายๆอ่ะ ไอ้วันสำคัญสำคัญแบบเนี้ย ต้องให้เมนเล่นเอง ไอ้เรื่องสำคัญสำคัญแบบเนี้ย ให้เมนเปิดแล้วเดี๋ยวเราตามได้แต่ถ้าเมนไม่เปิดเราไปชิงเปิดก่อนเดี๋ยวเราได้ปูด เพราะเราเป็นแค่ speaker ไง ไอ้วันสำคัญสำคัญแบบเนี้ยต้องให้เมนเปิด แล้วเราตาม แต่ถ้าเราไป ออกแนวเปิดเองเดี๋ยวได้ปูดออกมา เออใครไม่หยองเล่นเลยนะครับ กูหยอง ทุกคนพึ่งต้อมก็ได้นะครับ ต้อมเถอะ ต้อมนี่เขาถึงขนาดเป็นน้องสาวกับพี่ชายเลยนะ ต้อมเขาออกตัวเลยนะว่าขุยอันคือน้องสาวเขานะ ให้พี่ชายเขาเล่นไปก่อนของผมนี่ ของผมนี่มันเป็นไอ้จุกไอ้จ้อน นะครับระดับเต้ยนะครับ ก็อย่าไว้ใจมากนะครับกูยังหลอนอยู่เลยทุกวันเนี้ย ยอดได้เออยอดยอดยังมียอดอีกคนหนึ่งอย่าลืม ถึงเขาแบบเหมือนสำลักน้ำตลอดเวลาก็ตามแต่ยอดก็ยังเล่นสนุก พี่พี่ค่ะ น้อง น้อง โอ้ยอย่าไปคิดอะไรมากพี่ พี่ก็เล่นในเวของพี่ไป อยากเล่นคู่ไหนก็เล่นพี่มีความสุขตรงไหนก็ไปดู อืม เออ ต้องให้พี่พงษ์เปิด อืม อยากเหมือนฟ้องยอดนะ ฟ้องแล้วมันก็ฟังอยู่นี่แหละนะครับ ใช่ ไม่ก็เอาจริงๆอะผมมองว่ากลับมาสิบสี่ไหนสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากจีนที่อยากให้เธอ นอกจากใจฉัน ที่มันละเมอ คิดถึงเพียงเธอแค่เพียงคนเดียว กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ ให้มีไออุ่น <laughs> แค่ชาลีไปรับน้องที่สนามบินก็ happy แล้วยาก อันนี้พูดจากใจนะ อันนี้ผมขอ protect แฟนเต้ยเมนใคร ไม่มี จริงๆแฟนผมไม่ได้ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เขาบอกเขาดูขุยอันเขาตลกดี ฟังนะ โนหนึ่งแฟนผมคือพี่แจนนะ ไม่ใช่ขุยอันนะ แฟนผมอะเขาไม่ได้ดูขุยอันเพราะว่าขุยอันนะเว้ยเขาดูเพราะว่าเนี่ย เอ็ม วี พี กับปักหมุดอะเขานั่งขำอะคือขุยอันนั่งทะเลาะกับ เอฟ ซี นั่งแบบ เขาบอกเขาขำ แค่นั้นน่ะ เขาบอกน้องเล่นอะไรของเขาวะขำเขาเขาทหารมาถามผมว่าน้องเขาทะเลาะกับใครวะจุกจักจุกจักจุกจักบอกพูดไม่หยุดเลยเขาทะเลาะกับใครวะ ไอ้นี่ไงคนที่ปักหมุดพี่แจนไงวะเอ้านี่เหรอคนที่ไปกับเธอนี่เหรอ แฟนเอานี่เหรอที่ไปกับเธอนี่เหรอเขาก็นั่งขำ เขาก็บอกว่าลำพังขุยอันนะไม่เท่าไหร่หรอกสำหรับเขาอะแต่เขาบอกเขาขำ เขาขำพวกที่ปักหมุดอะที่ปักหมุดทะเลาะกับน้องอะอาจจะไม่ใช่พี่แจงคนเดียวหรอกอาจจะเป็นตัวประจำอะเบนเบนจี้ใช่ไหมเขาชอบทะเลาะกับน้องอะเบนจี้พี่พง พี่พงพี่แจนอะเขาจะมีตัวที่เขาทะเลาะประจำประจำอยู่อะไม่รู้ใครบ้างอะ งั้นแหละเขาจะมีตัวทะเลาะประจำของเขาอยู่อะลงเลงลงเลงลงเลงกันอยู่ในห้องอะนะครับแฟนผมเขาเข้าไปเขาจะขำขำจังหวะที่พวกเนี้ยบุคคลเหล่านี้มาเนี่ยครับ ก็ก็ถึงบอกอะถ้าน้องกลับจีนแล้วน้องไม่ขึ้นไลฟ์เนี่ยเอาพวกนั้นอะมานั่งทะเลาะกันเองก็ได้แล้วเดี๋ยวให้น้องมาพิมพ์เล่นข้างล่าง พี่แจนขึ้นไลฟ์ก็ได้ และเดี๋ยวน้องก็จะเข้ามาคือน้องอาจจะไม่สะดวกไลฟ์เพราะอาจมันจะติดบ้านติดอะไรของน้องที่น้องเขาไม่ได้อยากให้รู้อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้น้องอ่ะเขามาปักหมุดทะเลาะกับพี่แจนให้พี่แจนขึ้นไลฟ์ แค่นั้นแหละ เชื่อเถอะถ้าพี่แจนขึ้นไลฟ์นะ และในห้องนะมีพวกพี่สรพงษ์มามีทีมแอดมินของน้องมา มีเบนจี้มามีพี่เอ็มมาอยู่ในห้องอ่ะน้องอ่ะต้องร้อนรน น้องอาจจะไม่ขึ้นไลฟ์แต่น้องก็ต้องมีร้อนรนอ่ะต้องเข้ามานั่งเฝ้าอ่ะว่าไอ้แก๊งเนี้ยจะทำอะไรกับฉันวะ เชื่อผมดิ ถ้าน้องไม่ถ้าน้องไม่ขึ้นไลฟ์นะพี่เอาเวนี้ไปเล่น พี่เอาตัวตึงๆกันเลยมารวมกันอ่ะพี่แจนขึ้นไลฟ์คนหนึ่ง หมายหมายถึงว่าในกรณีที่น้องไม่ไม่ยอมขึ้นไลฟ์นะตอนกลับจีนนะอันนี้ผมแนะนำนะ ถ้าน้องไม่ยอมขึ้นไลฟ์นะ มันก็ต้องกันนี่แหละเขาเรียกว่าวิธีสุมไฟอ่ะเหมือนแบบไล่หนูนา พี่แจนขึ้นไลฟ์คนนึง แล้วก็ทีมที่เป็นทีมน้องทั้งหมดมาอยู่ห้องพี่แจน คุยกันอ่ะเดี๋ยวพอน้องเห็นนะต้องร้อนรนเขาจะต้องตกใจตั้งแต่เห็นแจนิต้าขึ้นแล้วมันจะคิดว่า ขุยอัน แนะนำไลฟ์แจนิต้าให้คุณอย่างเงี้ยมันจะขึ้นมาตรงหัวเตือนยังไงต้องเตือนน้องอยู่แล้วเชื่อเถอะ และคราวนี้น้องต้องระแวงแล้วพอน้องกดเข้ามาดูโอ้โห full team และเธอคือผู้ผู้กำความลับของฉันไว้ในมือ คือไม่ต้องคือไม่ต้องห้อยจอนะ อย่าห้อยจอนะคือขึ้นคนเดียวคือพี่แจนนั่นแหละตัวหลักอะพี่แจนอะขึ้นไลฟ์คนเดียว และพวก เอ็ม วี พี อะไรก็คือนี่แหละมานั่งคุยกันเหมือนที่เป็น user มาเล่นกันนั่นแหละแซวกันไปแซวกันมาแหละ นะครับ แล้วแกล้งทำเป็นไม่แปล น้องถามอะไรแกล้งทำเป็นไม่แปล อุ้ยรับรอง นะครับ ไม่น้องเปลี่ยนยกชุดอ่ะก็บล็อกยกตับอ่ะ <laughs> ไม่น้องเปลี่ยนทีมยกชุดอ่ะก็บล็อกยกตับอ่ะ <laughs> แจนโดนก่อนเลยโนนหนึ่งอ่ะแจนโนนหนึ่งอ่ะ ใช่สงสัยโดนเปลี่ยนทีมยกตับแล้วครับ ถ้าไลฟ์เรียกด้วยนะเอ้ยเตือนอยู่แล้วถ้ากดแต่ ถ้าไม่เคยไลฟ์มาก่อนเนี่ยแล้วขึ้นไลฟ์อ่ะยังไงเตือนอยู่แล้วถ้าพี่กดติดตามไว้ ผมไม่เคยแซวน้องนะครับ ผมเชื่อพี่พงษ์ก็ได้ อ่ะพี่พงษ์ ผมเชื่อพี่พงษ์นะ พนมมือ ข้าพเจ้า นายหลัง ขอสาบานว่าเรื่องทั้งหมด ที่ข้าพเจ้าพูดมา เป็นความจริง ถ้าเกิด ข้าพเจ้า ไม่ได้พูดความจริง ข้าพเจ้า เอาไม่เห็นตักไม่เห็นตอบไม่เห็นทักไม่เห็นพูดตาม เออ อ๋อตลกเขาไม่เล่นกันถึงตุยใช่ไหมเออ เงียบเลยหายไปเลย พี่พงษ์กลับจากลอนดอนหรือยัง เอาน้องไปเอาถ้วยไปรับถ้วยแทนน้องเหรอ ไปรับถ้วยแทนน้องเหรอ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ